สวัสดีค่ะช่อง
ขึ้นไป ด้านบนเลยคุณโยม
ยายวัน พัทยาชาแนลนะคะวันนี้ยายวันอยู่ที่พระอุโบสถของพระธาตุผาเงานะคะหลวงพ่อผาเงานะคะ
เรียบร้อยขึ้นไปสู่เจ้าได้เลย สาธุสาธุ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ หน้า พระอุโบสถก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ
สีม่วง
อันนี้คือคิวรถ
นี่ถูกต้องแล้ว
ที่จะขึ้นบนสกายวอล์กนะคะ ค่าตั๋วก็คนละ
สาธุสาธุ
40 บาทนะคะ เดี๋ยว
ให้เกิดขึ้นแล้วศรัทธาให้เกิดขึ้นแล้ว
ยายวันจะพาเข้าไปที่อุโบสถนะคะ เนาะ
บารมีให้เกิดขึ้นแล้ว
ไปที่หลวงพ่อผาเงานะคะ
สาธุ
นี่จะเป็น
สีเขียวครับ
รถขึ้นข้างบนนะคะ สกายวอล์กนะคะ ค่าตั๋วก็คนละ 40 บาทนะคะ เนาะ นี่ที่อาหารปลานะคะ
สีเขียวรู้สึกว่าจะมีด้วย
กดอาหารปลานะคะ ตรงนี้
รู้สึกว่า จะได้ไม่
ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
มา
ไปที่พระอุโบสถของ
ถ้าเห็นสีเทานี่
หลวงพ่อพระธาตุผาเงานะคะ
รู้สึกว่าจะได้ทุกอย่างคุณโยม
ใครจะมาก็มาได้นะคะ สกายวอล์ก นะคะสวยงามนะคะข้างบนเนาะ
ถูกรางวัลแน่นอนวันนี้โชคดีปีเก่า
เดี๋ยวยายวันก็จะขึ้นไปอยู่นะคะ
ร่ำรวยปีใหม่
นี่
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคน
นะคะ ข้างหน้าพระอุโบสถก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ระวังรถนิดหนึ่งเด้อคุณโยม
นี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมี ขายนะคะ ธูปเทียนดอกไม้บูชานะคะ
ออกมาแล้ว เจ้าพ่อปีชงได้เดินทางมาถึงณวัดพระธาตุผาเงาแห่งนี้
นี่นะคะ นั่นก็จะเป็นตุงเงินตุงทองสืบชะตานะคะ
ดีเจหนุ่มปุ๋งหลาม
เสริมดวงต่อ
จากซอยห้า
อายุนะคะ ตรงนู้นนะคะ บูชา 99 บาท ตรงนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ
<laughs> คนมา เมายาการอยู่ก็
นี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ
โอ้
นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
มาแม่มาแม่
บนพระอุโบสถนะคะ ของพระธาตุผาเงา เราจะไปดู หลวงพ่อผาเงานะคะ
มาวันที่ห้านี่กะ โอ้ ตายละ
นี่นะคะ นี่จะเป็นตุงนะคะ ตุงเงินนะคะ
เกษียณแล้วยังแล้วเตื้อเนาะ
สืบชะตาเสริมดวงต่ออายุ อันนี้จะเป็นตุงนะคะ
มาแล้วครับทีมงาน
ตุงเงินตุงทองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไป
ตอนนี้ศูนย์กักกันก็ได้ปล่อยมา
นี่นะคะ
เจริญพรบรรดาคณะศรัทธาทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึงณวัดพระธาตุผาเงาและ
พ่อ ผาเงานะคะ
เดินมาถึงที่หน้าวิหารแห่งนี้ เมื่อมาถึงหน้าวิหารก็
คนก็เยอะอยู่นะคะทุกคน
เจริญพรขึ้นไป กราบขอพรจากองค์หลวงพ่อผาเงาองค์หลวงพ่อผาเงา ก็คือพระพุทธรูป ที่เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ อายุประมาณ 1,300 ปีนะคุณโยมเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเดินทางมาถึงก่อนจะสิ้นปีและใกล้จะสิ้นปีแล้วไปขอบารมีจากองค์หลวงพ่อก่อนเอาฤกษ์เอาชัยไปที่ไหนเขาบอกว่าพบกับ ผู้ใหญ่เจ้าบ้านอย่างนี้แสดงว่าไปทำอะไรมันก็จะสำเร็จแน่นอนนะครับจะมีความ ลื่นไหล จะมีความคล่องตัวมาก เพราะเราได้เปิดทางที่เรียบร้อยส่วนท่านใดที่จะขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วค่อยลงมาอย่างด้านล่างก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปที่หน้าหอพระไตรปิฎกนานาชาติ ซึ่งเป็นที่รวบรวมไว้ซึ่งพระคัมภีร์พระครูพระไตรปิฎกนั่นเอง9คัมภีร์สถาวรก็จะมีจุดบริการ